สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน ในวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพามาคุยในเรื่องของต้นภูพานเฮครับ ซึ่งหลายๆท่านผมก็ แน่ใจว่าท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับสำหรับต้นภูพานเฮหรือต้นพีชปาล์มทำไมผมถึงนำชื่อของภูพานเฮมาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่า ต้นภูพานเฮเนี่ยณปัจจุบันนี้อาจจะเป็นพืชที่กำลังเป็นกระแสอยู่ครับก็จริงๆก็อาจจะไม่ดังเท่าพวก อินทผลัมนะครับแต่ว่าต้นภูพานเฮนี่ก็มีหลายท่านที่กำลังลงทุนปลูกอยู่แล้วก็หลายท่านที่กำลังจะสนใจครับหรือสนใจอยู่ครับแต่ว่าต้นพันธุ์ก็ยังมีราคาแพงอยู่ซึ่งพืชชนิดนี้นะครับผมก็จะมาเล่าที่มาที่ไปแล้วก็ ลักษณะของ ต้นพันธุ์ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับต้นภูพานเฮนี่เป็นชื่อนะครับของประเทศไทยที่นำมาตั้งชื่อว่าต้นภูพานเฮพันธุ์สกลนคร2ครับหรือชื่อสามัญคือต้นพีชปาล์มครับ ต้นภูพานเฮนี่เป็นพืชนะครับจากต่างประเทศแถวลาตินอเมริกาโดยมีการนำเข้าจากประเทศเบลิสนะครับปลูกในเมืองไทยครั้งแรกครับโดยปลูกที่บ้านหนองปลาดุกอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับและได้มีการปลูกต้นภูพานเฮณบ้านหนองปลาดุกนี่ก็จำนวนประมาณ500ต้นครับซึ่งต้นภูพานเฮทั้ง500ต้นนี้ในการปลูกครั้งแรกก็พบว่า มีลักษณะที่เป็นลำต้นนี่มีทั้งมีหนามแล้วก็ไม่มีหนามครับผลที่ออกมาก็คือมีสีและก็ขนาดที่แตกต่างกันครับเริ่มปลูกเมื่อปีพ.ศ. 2555 ซึ่งนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนี่ปีพ.ศ. 2555 แล้วก็ ปลูกไปจนกระทั่งติดผลรุ่นแรกก็มีจั่นออกมานี่ครับก็คือในปีพ.ศ. 2557 ก็โดยประมาณก็ประมาณ3ปีครับถึงมี ดอกมีผลออกมาครับโดยผู้นำเข้ามาปลูกท่านแรกนี่ท่านก็ได้มีการศึกษาวิจัยครับจนได้ต้นพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นออกมานะก็คือลำต้นไม่มีหนามอวบใหญ่ผลมีขนาดใหญ่โตเร็ว แล้วก็มีการตั้งชื่อพันธุ์ใหม่ว่าพันธุ์ภูพานเฮสกล2ครับในปีพ.ศ. 2563 และต้นภูพานเฮนี้เองครับพันธุ์สกลนคร2นี่ก็ได้ มีการจำหน่ายต้นพันธุ์ในปีพ.ศ. 2564 นี่เองนะครับก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับโดย ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นภูพานเฮหรือว่า ภูพานเฮสกล2นี่ครับ ก็ ในชื่อไทยก็คือชื่อภูพานเฮครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อสามัญคือต้นพีชปาล์มครับ โดย เราจะมาดูระบบรากนะครับระบบรากของต้นภูพานเฮนี่จะเป็นระบบของรากฝอยแล้วก็ รากแขนงไม่มีรากแก้วต่อมาลำต้นจะเป็นลำต้นเดี่ยวตั้งตรงครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นอยู่ที่ 12 ถึง 26 เซนติเมตรความสูงของต้นจะขึ้นอยู่กับ อายุของต้นนะครับโดยสูงเริ่มต้นที่ 6 เมตรถึง 24 เมตรครับอันนี้ความสูงของต้นก็ขึ้นอยู่กับอายุของต้นพันธุ์ด้วยนะครับอายุ นานขึ้นต้นก็สูงขึ้นสำหรับลักษณะของใบของต้นภูพานเฮนี่ใบจะประกอบกันแบบ ขนนก1ชั้นนะครับแล้วก็เป็นสีเขียวเข้มมันวาว ก้านใบมีความยาวอยู่ที่3เมตรความกว้างของใบอยู่ที่1เมตร มีจำนวนใบย่อยอยู่ประมาณ 10-30 ใบครับ ต่อมาเรามาดูช่อดอกหรือจั่นของต้นภูพานเฮกันนะครับว่าเป็นยังไงช่อดอกหรือจั่นของต้นภูพานเฮนี่ จะแยกแขนงออกตามซอกใบยาว 51-126 เซนติเมตรความกว้างอยู่ที่ 6-18 เซนติเมตร ก้านช่อดอกยาว 10-17 เซนติเมตรกาบหุ้มจั่นมีสีเขียวอมเหลืองดอกแยกเพศอยู่ในช่อเดียวกันมีก้านดอกย่อยดอกเพศผู้มีขนาดเล็ก อยู่บริเวณกลางถึงปลายของแกนกลางช่อดอกย่อยครับ ดอกเพศเมียมีขนาดใหญ่มีลักษณะ เป็นทรงกลมอยู่บริเวณโคนถึงกลางของแก่นกลางช่อดอกย่อยครับ อันนี้เป็นลักษณะของดอกของต้นภูพานเฮครับต่อมาเป็นลักษณะของผลครับ ลักษณะของผลนี้จะเป็นผล ห่อหุ้มเมล็ดเดี่ยวครับคือในผลนี้จะมีอยู่แค่เมล็ดเดียวนะครับในเมล็ดนั้นก็จะมี อยู่ตรงกลางของเนื้อผลครับ ผลมีรูปร่างเป็นรูปไข่นะครับผลนี่มีคล้ายๆกับ รูปไข่ครับความยาวของผลก็อยู่ที่ประมาณ 4-6 เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของผลอยู่ที่ 3-5 เซนติเมตร ผลมีหลากหลายเฉดสีนะครับเช่นสีเหลืองสีส้มสีแดงเมื่อผลสุกเต็มที่แล้วครับ ต่อมามาดูในเรื่องของเมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดเดี่ยวครับซึ่งในข้างในนั้นจะมีแค่เมล็ดเดียวแล้วก็หุ้มด้วยเนื้อผล ในเนื้อผลของต้นภูพานเฮนี่จะมีลักษณะเหมือนเนื้อมะพร้าวนะครับเกิดเป็นจาวภายในแล้วก็ ค่อยงอกออกเป็นต้นมาครับ คือจะมีลักษณะเหมือนมะพร้าวนี่นะครับก็จะมีจาวอยู่ข้างในแล้วก็ค่อยงอกออกมาเป็นต้นครับสำหรับต้นภูพานเฮมาดูลักษณะของเนื้อผลนะครับลักษณะเนื้อผลนี่มีความมันแล้วก็หวานเล็กน้อยครับสำหรับผลของต้นภูพานเฮนี่ถ้าท่านใดที่อยากนำไปบริโภคนี่ ก็คือสามารถที่จะนำไปบริโภคได้แต่ต้องผ่านความร้อนก่อนครับเช่นเอาไปทำอาหารเอาไปทำ ของหวานอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับแต่สำหรับ ผลของต้นภูพานเฮนี่ เมื่อปลูกได้ประมาณ 3-4 ปีถึงจะติดจั่นแล้วก็ออกผลครับช่วงแรกๆของการปลูกนี่ยังไม่ติดผลนะครับยังไม่ติดจั่นติดดอกออกมานะครับแต่ว่าถ้าได้ 3-4 ปีแล้วเนี่ย ต้นภูพานเฮ ครับหรือพีชปาล์มนี่เขาก็จะออกดอกออกผลออกมามาดูวิธีการปลูกลงดินครับสำหรับต้นภูพานเฮเนี่ย หากท่านใดที่ซื้อต้นพันธุ์จากเจ้าของสายพันธุ์นะครับที่นำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนี่ หากมีการ ซื้อจากพื้นที่ทางไกลนะครับจาก ภาคอีสานลงไปทางภาคใต้จากอีสานขึ้นเหนือเนี่ย ก็ควรมีการพักต้นอย่างน้อย1สัปดาห์นะครับในที่ร่มไม่ร้อนนะครับเพื่อให้ต้นภูพานเฮเนี่ยได้พักต้นก่อนลงปลูกครับ ต่อมาก็คือว่าท่านใดที่ยังไม่พร้อมที่จะลงปลูกต้นภูพานเฮเลยนี่หลังจากที่พักต้นเสร็จแล้วประมาณสัก1สัปดาห์เนี่ย ในระยะเวลา 2-3 เดือนเนี่ยถ้ายังไม่ปลูกท่านก็ควรเปลี่ยนถุงเพาะ หรือกระถางให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อป้องกันรากของเขาขดแล้วก็เวลาปลูกลงดินไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้รากของเขาเจริญเติบโตได้ดีในระยะการปลูกเนี่ยต้นภูพานเฮจากข้อมูลที่ผมได้ค้นคว้ามาก็คือว่า ควรปลูกห่างกันอยู่ที่ระยะ 4x4 เมตรหรือ 6x6 เมตร นั่นก็หมายความว่าถ้าปลูกในระยะ 4x4 เมตรเนี่ย1ไร่จะปลูกได้อยู่ที่100 ต้นครับแต่ว่าถ้าปลูกในระยะ 6x6 เนี่ยจะปลูกได้น้อยกว่า100 ต้นครับในการขุดหลุมปลูกต้นภูพานเฮนี่ส่วนใหญ่แล้วตามข้อมูลเนี่ยก็จะมีการ ขุดหลุมลึกประมาณ 25-30 เซนความกว้างอยู่ที่ 50 เซนครับสำหรับหลุมในการที่จะปลูกต้นภูพานเฮครับ การเตรียมดินเนี่ยก็จะเป็นการเตรียมดินที่มีวัสดุปลูกเป็นปกตินะครับก็คือส่วนใหญ่ต้นภูพานเฮเนี่ยเขาจะชอบพวก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมากกว่าครับสำหรับปุ๋ยเคมีนี่ต้นภูพานเฮนี้ตามข้อมูลที่ได้มานี่ก็คือจะไม่ชอบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเศษพืชที่ทับถมกันเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วหรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์นี่อันนี้จะชอบแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรให้หลีกเลี่ยงนะครับท่านใดที่จะปลูกเพราะว่าต้นภูพานเฮนี่ไม่ชอบปุ๋ยเคมีครับ หรือถ้าอยากจะใส่ก็ให้ใส่แต่น้อยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเท่าที่ผมได้มานะครับในการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับที่เป็นปุ๋ยคอกนี่ไม่ควรใส่ปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยคอกที่เป็นสดๆนะครับเพราะว่าถ้าในปลูกในช่วงระยะแรกถ้าเป็นใส่ปุ๋ยคอกสดเนี่ย จะทำให้มีความร้อนทำให้ต้นภูพานเฮนี่อาจจะตายได้แต่ควรใส่ปุ๋ยคอกที่มีกระบวนการผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ใส่ได้ในการปลูกครั้งแรกนะครับหากเราปลูกกลางแจ้งนะครับเราก็ควร ทำที่พรางแสงให้ต้นไม้ก่อนครับเพราะว่าต้นภูพานเฮนี่ถึงแม้จะทนแดดทนแล้งก็ตามนะครับในช่วงของการปลูกครั้งแรกเนี่ย เราก็ต้องพรางแสงให้เขาก่อนเพื่อให้ อายุต้นของเขานี่ได้ประมาณสัก 2-3 เดือนให้เขาแข็งแรงก่อนครับก็จะทำให้เราปลูกต้นไม้ได้ดีแล้วก็ไม่ตายหรือว่าอัตราการเจริญเติบโตนี้เป็นไปได้ด้วยดีครับในการรดน้ำสำหรับการปลูกต้นภูพานเฮนี้ส่วนใหญ่ก็ จะรดน้ำวันละ1ครั้งนะครับหรืออย่างน้อย ประมาณสัก 2-3 วันครั้งไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยรดน้ำวันละ1ครั้งแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยให้รดน้ำประมาณ 2-3 วันต่อ1ครั้งอันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือรด วันละ1ครั้งสำหรับในเรื่องของการปลูกต้นภูพานเฮนี่โดยสภาพดิน1ไร่นี่ถ้าปลูกในระยะ 4x4 นี่ก็สามารถที่จะปลูกได้100ต้นครับหากที่ดินท่านใดที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมก็สามารถที่จะขุดหลุมปลูกเป็นปกติได้เลยครับแต่ว่าถ้าที่ดินท่านใดนี่ที่มี ที่ดินที่ มีน้ำท่วมก็ให้ยกแปลงสูงขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อทำร่องระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วมเพราะว่าน้ำท่วมนี่ต้นภูพานเฮนี่อาจจะตายได้นะครับหลังจากที่ใช้ระยะเวลาการปลูกต้นภูพานเฮประมาณ 3-4 ปีแล้วนี่เขาก็เริ่ม ที่จะให้ผลผลิตในการติดดอกออกผลออกมาครับ หลังจากนั้นก็จะมีผลออกทั้งปีนะครับในส่วนยอดของแกนอ่อน เราก็ตัดได้ทุกๆ 3-4 เดือนนะครับต้นภูพานเฮนี่จะมีข้อดีอย่างคือว่าสามารถที่จะ เก็บผลผลิตได้นานถึง 50-70 ปี นั่นก็แปลว่าถ้าท่านปลูกในช่วงอายุคนของท่านเนี่ย ก็เอาง่ายๆว่าถ้าท่านปลูกในช่วงอายุระหว่าง 20 ปีเนี่ยอย่างน้อยท่านอายุ 70 ปีเนี่ย ท่านถึงจะได้รื้อสวนหรือว่าตัดต้นทิ้งแล้วก็ปลูกต้นใหม่เนี่ย นะครับแต่ว่าถ้าท่านปลูกในช่วงอายุสัก 40 ปีนี่ผมก็บอกได้เลยว่า ก็บวกไปอีก 50 ปีหรือ 60 ปีก็เป็น100 ปีพอดีเลยครับกว่าจะได้ตัดต้นทิ้งครับ ดังนั้นต้นภูพานเฮนี่อายุในการเก็บผลผลิตนี่ก็คือนานถึง 70 ปีครับ ต้นไม้นี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนพอสมควรสำหรับในเรื่องของการลงทุนต้นภูพานเฮนี้ ในปัจจุบันนี้ต้นภูพานเฮก็ยังมีต้นทุนในการปลูกที่สูงอยู่นะครับ ก็เหมือนในช่วงของอินทผลัมในช่วงแรกๆนะครับต้นพันธุ์ก็มี ราคาแพงอยู่พอสมควรซึ่งต้นภูพานเฮเนี่ยณปัจจุบันนี้ราคาต้นที่มีการขายกันอยู่ในท้องตลาดนี้ก็มีราคาที่อาจจะเรียกว่าแพงอยู่เหมือนกันครับ ต้นพันธุ์เนี่ยก็จะมี แยกเป็น 3 ขนาดนะครับสำหรับต้นพันธุ์ก็มีไซส์ S ขนาด 12-15 เซนติเมตรความสูงครับแล้วก็ไซส์ M นี่ ขนาด 28-32 เซนติเมตร ไซส์ L นี่ขนาด 38-42 เซนติเมตรครับ สำหรับไซส์ S ก็คือขนาด 12-15 เซนติเมตรนี่จะอยู่ที่ 500 บาทครับสำหรับ ตามข้อมูลที่ผมได้มาในการ เริ่มต้นการปลูกครั้งแรกต้นขนาดนี้นะครับต้นไซส์ S นี่ราคา 500 บาท ต้นไซส์ M ราคา 800 บาทก็คือความสูงอยู่ที่ 28-32 เซนติเมตรครับ ต้นไซส์ L ความสูงอยู่ที่ 38-42 เซนติเมตรนี่จะอยู่ที่ราคา 1,200 บาท โดยราคานี้เป็นราคาที่ผมสืบค้นจากเว็บไซต์ของทางบริษัทที่มีการขายต้นพันธุ์ของภูพานเฮนะครับเป็นบริษัทที่ผู้พัฒนาตั้งแต่แรกเลยครับแต่สำหรับท่านใดที่มีขายถ้า สืบหาข้อมูลตามท้องตลาดนี่ราคาก็จะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับอาจจะต้นพันธุ์ที่เป็นต้นเพาะงอกเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณต้นหนึ่งก็ประมาณ300 บาทไม่รวมค่าส่งครับเท่าที่ผมสืบหาข้อมูลมาครับ ที่เป็นต้นเพาะงอกต้นยังไม่สูงมากเนี่ยเป็นเพิ่งจะงอกได้ประมาณสัก 1-2 ข้อมือเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ300 บาทไม่รวมค่าส่งครับสำหรับ ต้นภูพานเฮ ก็ถือว่าเป็น ต้นไม้ที่ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่มาแรงชนิดหนึ่งเหมือน ต้นอินทผลัมเลยนะครับแต่ว่าในลักษณะของ ประโยชน์ของต้นภูพานเฮนี่ก็จะมีประโยชน์ทั้งหนึ่งละ ผลนี่สามารถที่จะทานได้ครับแต่การให้ผลนี่ก็อยู่ที่อายุ ต้นการปลูกอยู่ที่ 3-4 ปีถึงจะให้ผลนะครับสำหรับผลนี่ทานได้เมื่อผ่านความร้อนนะครับเอาไปทำอาหารทำกับข้าวทำ ขนมแบบนี้ก็ทำได้ครับ แล้วอีกอย่างก็คือว่า ต้นภูพานเฮนี่สามารถที่จะตัดยอด มาทำอาหารได้เหมือนมะพร้าวแต่ว่ามะพร้าวนี่ตัดยอดแล้วนี่ก็คือ ตายเลยครับแต่ว่าสำหรับต้นภูพานเฮนี่ ถ้าตัดยอดแล้วนี่เขาจะแตกออกมาใหม่ครับถ้าตัด1ยอดเขาจะแตกออกมาประมาณ 3-4 ยอดสำหรับต้นภูพานเฮนะครับ ตามที่ข้อมูลที่ผมได้สืบค้นมานี่แล้วในข้อมูลที่ผมได้มาก็คือว่าต้นภูพานเฮนี่ยอดของต้นภูพานเฮ สามารถที่จะแกงอร่อย ตำเหมือนส้มตำก็ได้ครับตำเหมือนตำหน่อไม้ตำ มะละกอเนี่ยก็ตำได้ครับเพราะว่ายอดเนี่ยเขาบอกว่านะครับตามข้อมูลที่ผมได้มามีความอร่อยกว่ายอดมะพร้าวอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลตามที่บริษัทหรือว่า ผู้ ที่จำหน่ายต้นพันธุ์แล้วก็ สืบค้นจากคนที่ปลูกในระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เขาก็ยืนยันว่ายอดของต้นภูพานเฮนี่ อร่อยกว่ายอดมะพร้าว ครับท่านใดที่สนใจก็หา ซื้อหรือว่าสามารถที่จะหาชิมได้นะครับแต่ว่าราคาก็ยังแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ราคากิโลหนึ่งก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับสำหรับ ผลของต้นภูพานเฮเนี่ยณปัจจุบันนี้เท่าที่ผมสืบราคามาครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลหนึ่งก็700 บาทครับสำหรับผลของต้นภูพานเฮ ซึ่งต้นภูพานเฮ ต้นหนึ่งเนี่ย ในปีแรกที่ออกผลผลิตครับก็จะให้ผลผลิตอยู่ที่100กิโลกรัมต่อต้นต่อปีครับในช่วงของปีแรกถ้าหากว่า ท่านดูแลดีนะครับปีแรกก็หมายความว่าในช่วงของปีที่3หรือปีที่4ของการปลูกนะครับก็จะให้ผลออกมา ก็จะอยู่ที่โดยเฉลี่ยนะครับ100กิโลกรัมต่อต้นต่อปีครับดังนั้น ผลของภูพานเฮนี่ถ้าคิดคร่าวๆนะครับถ้า100กิโลกรัมต่อต้นต่อปีเนี่ยถ้าขายกิโลละ700บาทเหมือนปัจจุบันเนี่ยตามราคาในเว็บไซต์หรือว่าตาม Facebook ตาม ช่องทางโซเชียลต่างๆที่เขาขายกันอยู่เนี่ย ก็เอา700คูณ100เข้าไปนะครับอันนั้นก็เป็นยอดเงินที่เราจะได้ต่อต้นต่อปีหากเราขายได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเล่ามาเฉยๆไม่ใช่ว่ามาส่งเสริมการปลูกนะครับแต่เป็นข้อมูลเพื่อประกอบเป็นความรู้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจของบางท่านที่กำลังจะ ตัดสินใจลงทุนครับ ในเรื่องของการตลาดนี้ก็อย่างที่ผมว่านะครับคือถ้าท่านใดที่ ทำต้นพันธุ์ขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะ ร่ำรวยหรือว่ามีเงินมีทองกันเลยทีเดียวเพราะว่า พืชพวกนี้นะครับกำลังเป็นที่โปรโมทของ สวนต่างๆอยู่ครับเพราะว่าถ้าพูดถึงการใช้ประโยชน์ ในเรื่องของการบริโภคนะครับก็มีทั้งยอดทั้งผล แล้วก็ คุณประโยชน์ต่างๆของสารอาหารในผลเนี่ยก็มีมากมายพวกวิตามิน A พวกอะไรต่างๆที่มากมายที่ผมไม่ได้นำมาเล่าในวันนี้นะครับแต่ว่าที่หลักๆก็คือมีวิตามิน A เนี่ยสูงมากสำหรับผลของต้นภูพานเฮเนี่ยสำหรับผลของต้นภูพานเฮเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจพอสมควรครับยอดนี่ก็เป็นยอดที่มีโปรตีนสูงนี่ก็เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับต้นภูพานเฮที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านใดที่คิดจะปลูกว่า ท่านจะมีความคิดยังไงบ้างนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมศึกษาค้นคว้ามาก็นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับต้นภูพานเฮซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่มีปลูกนะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะนำมาปลูกลองดูสักต้น2ต้นครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ